ตอนที่ 341ถึง344 341 1 ปีไม่ใช่เวลาที่ยาวนานหรือสั้น และผ่านไปเพียงชั่วพริบตา ไม่มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นในปีนี้แต่กลับเงียบสงบมากจนผู้คนอดรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยไม่ได้ บางทีนี่อาจจะเป็นความสงบก่อนพายุ ภายใน1 ปีพลังวิญญาณของหลี่หยูเพิ่มขึ้น2ระดับและไปถึงระดับ 59 อันน่าหวาดกลัว ล่าสุดเขาแสดงให้เห็นถึงพลังที่ทำให้เขากลายเป็นจักรพรรดิแห่งวิญญาณ หากเรารู้เร็วกว่านี้หลี่ยู่ก็คงมีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น การเป็นจักรพรรออาวิญญาณก่อนอายุ 20 ปีได้ทำลายสถิติที่จางเล่อซวนเคยทำไว้ในชเรกอะคาเดมี่ลงอย่างสิ้นเชิง ถ้าเป็นไปได้ลี่ยูมีแนวโน้มที่จะกลายเป็น Douluo ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทวีป Douluo แม้ว่าเขาจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับชเรกเซเว่นดีวิลเวอร์ชันดั้งเดิมได้ก็ตาม และในวันนี้เวทีการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ก็เต็มไปด้วยรูปปั้น หลี่หยูรู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องเดา วัตถุประสงค์ของวันนี้คือเพื่อให้การแข่งขัน Soul Fighting ของ Continental Advanced Soul Master Academy ที่จะจัดขึ้นใน 3 เดือนข้างหน้า นักเรียนส่วนใหญ่ของสถาบันจะเข้าร่วมการแข่งขัน Soul Fighting Competition ของ Continental Advanced Soul Master Academy 2 ครั้งครั้งแรกในฐานะสมาชิกทีมสำรองและอีกครั้งในฐานะสมาชิกทั่วไป เมื่อหลี่หยูเป็นสมาชิกทีมสำรอง เขาไม่ได้เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด และหลี่หยูก็ไม่รู้จักคนส่วนใหญ่ ตอนนี้เมื่อมองไปรอบๆแทบไม่มีใครที่หลี่หยูไม่รู้จัก ตัวอย่างเช่นผู้ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าได้แก่นิ่งเทียนและ WU เฟงทั้งสองได้เข้าสู่ลานด้านในหลังจากการประเมินลานด้านในเมื่อปีที่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม นิ่งเทียนเองก็มีพรสวรรค์และจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และตอนนี้เธอได้ปลุกหอคอยเคลือบสมบัติทั้ง9แล้ว คงจะเป็นเรื่องแปลกถ้าเธอไม่เข้าไปในลานชั้นใน เช่นเดียวกับครั้งก่อนหลังจากนั้นไม่นานผู้เฒ่าซวนก็บินลงมาจากท้องฟ้าอย่างช้าๆพร้อมกับขวดน้ำเต้าในมือ เมื่อมองดูเด็กหนุ่มที่มีพลังเหล่านี้ผู้เฒ่าซวนก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมในใจลึกๆว่าเด็กตัวเล็กๆเหล่านี้เติบโตเร็วกว่าที่เขาจินตนาการไว้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะเป็นกระดูกสันหลังของชเรกอะคาเดมี่ในอนาคตและอนาคตนี้จะไม่นานเกินไป ทุกคนมากันครบแล้วดีละฉันเรียกคุณมาที่นี่เพราะมีเรื่องสำคัญต้องคุยด้วย ผู้เฒ่าซวนหยิบน้ำเต้าที่อยู่ข้างๆเขาขึ้นมาแล้วจิบเว้นแต่ว่าจะเป็นโอกาสที่เป็นทางการอย่างยิ่ง เขาไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยการดื่มของเขาได้ โชคดี อย่างน้อยตอนนี้เขาจะไม่ต้องทำตัวเหมือนขอทานเสมอไป เป้ยเป้ยกล่าวอย่างเคารพท่านอาจารย์ซวนโปรดพูดหน่อย ผู้เฒ่าซวนเหลือบมองหลี่หยูอย่างเลือนลาง หากเราพูดถึงเฉพาะความสามารถในการเป็นผู้นำแล้ว เป้ยเป้ยก็เหนือกว่าหลี่หยูเล็กน้อยในแง่นี้ แต่หากเราพูดถึงความสามารถในการโน้มน้าวใจมวลชน หลี่หยูก็ยังมีความได้เปรียบอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ซวนหรือหอยันเซาเจ๋อ พวกเขาทั้งหมดตั้งใจที่จะฝึกฝนหลี่หยูให้กลายเป็นผู้นำรุ่นต่อไปของชเรกอะคาเดมี่ แต่เมื่อมองไปที่ท่าทางเฉยเมยของหลี่หยู ผู้เฒ่าซวนก็โกรธขึ้นมา ยืนนิ่งอยู่ผู้เฒ่าซวนดุด้วยเสียงต่ำแน่นอนว่าดูเหมือนว่าประโยคนี้จะถูกพูดเฉพาะกับหลี่หยูเท่านั้น เพราะไม่มีใครกล้าทำตัวแบบนี้ต่อหน้าท่านเซวียนผู้เฒ่าอีกแล้ว ผู้อาวุโสซวนกล่าวต่อว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง3 เดือนก่อนการแข่งขันต่อสู้วิญญาณของสถาบันปรมาจารย์วิญญาณขั้นสูงระดับทวีป ข้าพเจ้าเชื่อว่าพวกท่านทุกคนเกือบจะพร้อมแล้วใช่ไหม เป้ยเป้ยกล่าวว่าใช่ฉันก็กำลังวางแผนที่จะรายงานให้คุณทราบเช่นกัน ตอนนี้ไฉโถวอกลับมาแล้วและเราก็มีการเผชิญหน้ากันหลายครั้งแล้ว เมื่อคุณว่างโปรดทบทวนความสามารถปัจจุบันของเราด้วย เพื่อไฉโถวอกลับมาเมื่อครึ่งปีก่อนเพราะหลี่หยูกลับมาที่สถาบันก่อนเวลาโดยไม่มีเหตุผล ทั้งชเรกอะคาเดมี่และซันมูนรอยัลโซลอินสตรัคเตอร์อะคาเดมี่ตั้งใจที่จะยุติเส้นทางการศึกษาแลกเปลี่ยนซึ่งเดิมกำหนดไว้ว่าจะใช้เวลา2 ปีครึ่งก่อนกำหนด เหตุผลนั้นง่ายมากนั่นคือทั้งสองฝ่ายต้องทำเช่นนั้นเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนของตน หลี่หยูก็ไปที่นั่นในวันที่ไปรับเหอไฉโถวอด้วย ไม่ใช่ว่าลี่ยูเบื่อแต่สิ่งของที่จิงฮองเช่นมอบให้ลี่ยูเพื่อชดเชยล้วนอยู่ในคู่มือวิญญาณแห่งการจัดเก็บแซฟไฟในมือของฮีเคโต สิ่งที่บรรจุอยู่ในนั้นไม่ได้มีเพียงโลหะหายากที่ลี่ยูจ่ายให้กับมิงเดตองทุกเดือนในตอนแรกเท่านั้นแต่ยังมีค่าตอบแทนที่จิงฮองเช่นสัญญาไว้กับเขาด้วยแม้ว่าจิงอหองอเฉินจะรู้สึกเจ็บปวดมากแต่เรื่องก็มาถึงจุดนี้แล้วและเพื่อหลานสาวและหลานชายของเขากลับมาอย่างปลอดภัยจิงอหองอเฉินยังคงอดทน ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทบทวนอะไรอีกแล้วคราวนี้ฉันเรียกคุณมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งขัน เราเพิ่งได้รับข่าวมาไม่นานนี้ข่าวนี้ไม่ดีสำหรับสถาบัน แต่เป็นโอกาสสำหรับคุณการแข่งขัน Fighting Soul ของสถาบัน Continental Advanced Soul Master แห่งใหม่จะจัดขึ้นใน Sun Moon Empire ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณจะอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักในการแข่งขันในดินแดนของคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของเราเมื่อไม่นานนี้ Sun Moon Empire ได้เจรจากับ3ประเทศที่เดิมเป็นของทวีป Douluo โดยหวังว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้กับระบบการแข่งขันขององค์การแข่งขันและขอความคิดเห็นจากสถาบันและนิกายต่างๆมากมายในทวีปผู้อาวุโสซวนกล่าวต่อหลี่หยูรู้เรื่องนี้อยู่แล้วโดยตัดสินจากคนที่มาวันนี้หลี่หยูรู้ว่าอาจารย์ซวนไม่มีความตั้งใจที่จะตัดสินสมาชิกในทีมด้วยการต่อสู้ครั้งใหญ่เหมือนที่เขาทำครั้งที่แล้ว คนอย่างโจซื่อเฉินและหลานรั่วหอรัวที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อยตอนนี้มีพลังของปรมาจารย์วิญญาณไม่ต่ำกว่าระดับ40แม้ว่าพวกเขาจะต้องต่อสู้เพื่อนิกายแต่ขาดคนเดิม5คนไปฝ่ายของหลี่หยูก็ยังมีจักรพรรดินีหิมะเพิ่มเติมนอกเหนือจากเขาหวังชิวเอ๋อไรและเจียงหนานหนานตามที่ระบุไว้ในหนังสือต้นฉบับ ถูกต้องแล้วเชอดียังคงอยู่ในชเรกอะคาเดมี่และได้รับการตอบรับให้เข้าไปในลานด้านในแล้วเรื่องนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยเดิมทีลี่ยูคิดว่าเชอดีจะออกจากชเรกอะคาเดมี่เพราะ Huo Yuhao แต่ไม่คาดคิดเชอดีกลับไม่มีความตั้งใจที่จะออกเลย แค่นี้เองถูกต้องแล้วเซโวที่ไม่ได้ใจดีกับหลี่ยูมาเป็นเวลานานแล้ว จุดประสงค์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราในการเชิญชวนนิกายต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันคืออะไรเหล่าปีศาจทั้ง7ของชเรกต่างแสดงความประหลาดใจผ่านดวงตาแต่ในชั่วขณะหนึ่งพวกเขาไม่สามารถเข้าใจวัตถุประสงค์ของ Sun Moon Royal Soul Instructor Academy ได้ ในเวลานี้ถังหยาถามว่าอาจารย์ซวนมีโอกาสสูงไหมที่ระบบการแข่งขันใหม่นี้จะผ่าน ผู้อาวุโสซวนกล่าวโดยไม่ลังเลว่าใหญ่โตมากการเกิดขึ้นของระบบการแข่งขันใหม่นี้ได้รับการสนับสนุนจากนิกายต่างๆในทวีปเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิกายที่มีอำนาจการแข่งขันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการแสดงตัวตนและสำหรับนิกายเหล่านี้ถือเป็นทรัพยากรประชาสัมพันธ์ที่หายากโดยธรรมชาติพวกเขาเต็มใจโดยธรรมชาติตัวอย่างเช่นนิกายร่างกายพวกเขาไม่มีความมั่นใจที่จะชนะการแข่งขันหรือ พูดตรงๆก็คือเมื่อถังหยาถามคำถามนี้หลี่หยูก็รู้สึกว่าเธอทำแบบนั้นโดยตั้งใจจริงใจจริงเหตุใดนางจึงไม่คว้าโอกาสนี้ไว้เพื่อให้ตระกูลทั้งกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง แน่นอนว่าท่ามกลางฝูงชนที่เงียบงันนั้นถังหยาซึ่งมีสีหน้าตื่นเต้นดูเหมือนจะไม่เข้าพวกสักเท่าไหร่342ผู้อาวุโสซวนกล่าวต่อว่าไม่ว่าระบบการแข่งขันจะเปลี่ยนไปอย่างไรฉันก็เชื่อมั่นในตัวคุณในการแข่งขันครั้งล่าสุดคุณสามารถคว้าชัยชนะได้ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยเช่นนี้วันนี้5ปีต่อมาคุณแตกต่างจากเมื่อก่อนมากขึ้นแล้วจะยังไงถ้าพวกนิกายเหล่านั้นเข้าร่วมแม้ว่าคุณจะต้องเผชิญปัญหาหลายอย่างฉันยังคงเชื่อว่าคุณจะคว้าชัยชนะในท้ายที่สุดแต่คุณเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงในระบบการแข่งขันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับสถาบันแต่ยังมีบางอย่างที่ฉันต้องการบอกคุณ เปยอเปยอถังหยาหวังตงไฉโทวอเสี่ยวเซียวพวกเจ้าทั้ง5คนมาจากนิกายเดียวกันเมื่อผู้อาวุโสซวนกล่าวเช่นนี้ความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของเขายังไม่ชัดเจนอีกต่อไป หลังจากได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ตกตะลึงทันทีเนื่องจากพวกเขาเป็นผู้ครองตำแหน่งชเรกเซเว่นดีวิลมาตลอดชีวิตพวกเขาจึงมองตัวเองว่าเป็นสมาชิกที่ขาดไม่ได้ของชเรกอะคาเดมี่ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันใหม่นี้และเป็นกำลังหลักโดยแท้จริงแต่ตอนนี้ที่อาจารย์ซวนพูดแบบนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะแตกต่างไปเล็กน้อย เพื่อไฉโถวอแทบไม่รู้สึกประหลาดใจเลยและกล่าวว่าอาจารย์เซวียนท่านหมายความว่าจะให้พวกเราเป็นตัวแทนของนิกายถังได้ ส่วนเหล่ายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าไม่ใช่ว่าฉันจะอนุญาตคุณมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเต็มใจหรือไม่ ท่าทางของคนทั้งห้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยและพวกเขามองหน้ากัน ผู้อาวุโสซวนกล่าวว่าหากพวกเจ้าทั้ง5คนเข้าร่วมการแข่งขันภายใต้ชื่อของนิกายถังสถาบันจะส่งทีมอื่นเข้าร่วมอีกทีมหนึ่งในความเป็นจริงตำแหน่งของคุณชเรก7ปีศาจจะไม่เปลี่ยนแปลงกล่าวอีกนัยหนึ่งถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นตัวแทนของนิกายถังแต่ทุกคนที่มองเห็นด้วยสายตาอันเฉียบแหลมก็รู้ว่าเจ้ามาจากสถาบันชเรกในลักษณะนี้เทียบเท่ากับการที่ชเรกส่งทีม2ทีมเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเป็นการประกัน2เท่า เป้ยเป้ยลังเลและกล่าวว่าแต่ถ้าในที่สุดเราชนะการแข่งขันมรดกอันรุ่งโรจน์ที่สถาบันได้ส่งต่อมานานหลายปีจะ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่หยูก็ไม่ได้ที่จะขยับริมฝีปากคิดในใจว่าฉันเป็นคนตัวใหญ่โตและยังคงยืนอยู่ตรงนี้คุณเพิกเฉยต่อฉันแบบนี้เข้าใจไหม ผู้อาวุโสซวนยิ้มอย่างไม่ใส่ใจและกล่าวว่าเมื่อผู้อาวุโสมั่วยังมีชีวิตอยู่เขาเคยกล่าวว่าความรุ่งโรจน์ไม่สามารถเป็นข้อจำกัดได้เพื่อการพัฒนาที่ดีขึ้นของสถาบันและเพื่ออนาคตของเด็กๆเช่นคุณความรุ่งโรจน์ลงตาเล็กน้อยหมายถึงอะไรนอกจากนี้คุณประเมินสถาบันต่ำเกินไปคุณไม่ใช่กำลังหลักทั้งหมดของสถาบันไม่ต้องพูดถึงหลี่หยูและหวังชิวเอ๋อแม้แต่เซวอเอ๋อเด็กสาวที่หลี่หยูพามาซึ่งเพิ่งเข้าร่วมสถาบันก็เป็นอัจฉริยะถ้าไม่มีคุณสถาบันยังคงมีกลุ่มนักเรียนที่มีความแข็งแกร่งและพรสวรรค์ที่ไม่ดีเท่าคุณ ขณะนั้นถังหยาที่อยู่ข้างๆเป้ยเป่ยได้จับมือขวาของเป้ยเป่ยไว้แน่นเธอต้องการโอกาสนี้ในใจของเธอจริงๆ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนิกายถังก็จำเป็นต้องมีการต่อสู้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในฐานะผู้นำของตระกูลแท้งเหตุใดถังหยาจึงไม่รู้สึกวิตกกังวลในเวลานี้ เป้ยเป้ยหันกลับไปมองถังหยาตบแขนเธอเบาๆจากนั้นก็แลกเปลี่ยนสายตากับทุกคนในนิกายถัง เขาหันกลับมาและกล่าวกับผู้อาวุโสซวนอย่างหนักแน่นว่าผู้อาวุโสซวนพวกเราตัดสินใจแล้วพวกเราต้องการเป็นตัวแทนของนิกายถัง ฮ่าฮ่าเป็นไปตามคาดเลยผู้เฒ่าเซวียนพูดด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเขารู้ล่วงหน้า โอเคเมื่อคุณได้เลือกแล้วฉันจะสนับสนุนคุณแต่สถาบันของเราจะไม่สนใจว่าสมาชิกในทีมของคุณจะขาดงานหรือไม่นายซวนกล่าว ผมทราบแล้วครับท่านอาจารย์ซวนเป้ยเป่ยกล่าวด้วยรอยยิ้มสง่างามตกลงหลังจากยืนขึ้นแล้วผู้เฒ่าซวนก็กล่าวกับหลี่หยู หลี่หยูมาถึงตอนนี้ฉันแต่งตั้งให้คุณเป็นกัปตันทีมของสถาบันชเรกอะคาเดมี่สำหรับการแข่งขันต่อสู้วิญญาณของสถาบันคอนติเนนตัลแอดวานซ์โซมาสเตอร์สมาชิกประจำทีมได้แก่แวงเคียร์เชียไดหัวบินนิ่งเทียน WU เฟงและซี่หวนยู ผู้เล่นสำรองได้แก่จูลู่เฉาจินซวนโจซื่อเฉินหลานซูซู่และหลาน Douluo ผู้เฒ่าซวนกล่าวต่อหลี่หยูอย่าประมาทอีกเลยนะคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงขอให้คุณเป็นกัปตันครั้งนี้คุณลุงเซวียนถาม เพื่อที่จะคว้าแชมป์การแข่งขัน Soul Fighting ของสถาบันคอนติเนนตัลแอดวานซ์โซมาสเตอร์อะคาเดมี่หลี่หยูกล่าวอย่างไม่แน่ใจ ใช่แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดผู้เฒ่าเซวียนพยักหน้า มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดเหรอหลี่หยูพึมพำถูกต้องแล้วในฐานะกัปตันทีมการคว้าแชมป์ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องดูแลความปลอดภัยของสมาชิกทุกคนในทีมถ้อยคำของโอเอ็กอวนทำให้ลี่ยูนึกถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งสุดท้ายที่เขาเข้าร่วมการแข่งขัน Fighting Soul ของ Continental Advanced Soul Master Academy มันยังคงชัดเจนอยู่ในใจของเขา คุณซวนคุณยังโทษตัวเองอยู่อีกเหรอเป้ยเป้ยยิ้มขมขื่นอยู่ในใจ ครับเข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์ซวนคำตอบของหลี่หยูไม่ดังมากนักแต่โทนเสียงของเขากลับหนักอย่างน่าประหลาดใจ ไม่มีใครคัดค้านการที่ลี่ยูจะเป็นกัปตันหรือต่อสู้อย่างไรก็ตามลี่ยูได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่เขาเข้าร่วมชเรกอะคาเดมี่ ในเวลาเดียวกันเกาจินเอ็กวนโจซิเช่นแลนสุสึและแลนลูโอลูโอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลี่ยู พวกเขาดูสบายดีเมื่อเห็นหลี่หยูแต่เมื่อสายตาของพวกเขาไปหยุดอยู่ที่หวางตงเอ๋อพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะหันศีรษะไปมองไปทางหวางชิวเอ๋อทันทีมองไปทางนี้แล้วมองไปทางนั้นด้วยสีหน้าประหลาดใจในหมู่พวกเขาเกาจินเอ็กวนและโจซิเช่นต่างก็มีสีหน้าตื่นเต้นเช่นกันฉันไม่รู้ว่าสองคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ผู้อาวุโสซวนกล่าวว่า ฉันจะบอกคุณถึงระบบการแข่งขันที่เฉพาะเจาะจง คุณต้องจำไว้การแข่งขันครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆเนื่องจากมีการนำทีมนิกายเข้ามา จำนวนทีมที่เข้าร่วมจะเพิ่มขึ้นอย่างมากอย่างแน่นอน การแข่งขันจะดุเดือดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หลังจากการวิจัยของจักรวรรดิสุริยะจันทร์ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าระบบการแข่งขันเป็นดังต่อไปนี้ การแข่งขันใหม่นี้มีชื่อว่า Continental Youth High Level Spirit Master Elite Competition เนื่องจากมีทีมเข้าร่วมมากเกินไป เราจึงจะใช้การแข่งขันแบบน็อกเอาท์โดยตรงจนกว่าจะตัดสิน 32 อันดับแรก 32 อันดับแรกจะถูกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มและ 2 อันดับแรกในแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้ารอบ 8 อันดับแรกตั้งแต่รอบคัดเลือกการแข่งขันเล็กและกลุ่มไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศระบบการแข่งขันทั้งหมดจะเหมือนกัน นั่นคือการแข่งขันแบบน็อกเอาท์เดี่ยวและการแข่งขันแบบทีม ในแต่ละแมตช์แต่ละทีมสามารถส่งผู้เล่นได้ 7 คนและส่งได้เพียง 7 คนเท่านั้นเมื่อกำหนดรายชื่อแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากแมตช์เริ่มขึ้น แมตช์แรกเป็นแมตช์คัดออกรายบุคคล แต่ละทีมส่งผู้เล่น 1 คนลงสนามเอาชนะคู่ต่อสู้และสู้ต่อไปจนกว่าจะแพ้แมตช์นอกจากนี้ทีมยังยอมแพ้โดยอัตโนมัติระหว่างแมตช์ได้อีกด้วย คุณจะได้รับ1คะแนนสำหรับชัยชนะแต่ละครั้ง ผู้ชนะการแข่งขันแบบคัดออกรายบุคคลจะได้รับคะแนนรอง2คะแนนเช่นกันหลังจากการแข่งขันแบบคัดออกรายบุคคลจะมีการแข่งขันแบบทีม7ต่อ7โดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะยังคงเป็น7คนเดิมเหมือนกับการแข่งขันแบบคัดออกรายบุคคลครั้งก่อนและจะไม่มีช่วงพักระหว่างนั้นหากผู้เล่นทั้ง7คนของทีมใดทีมหนึ่งไม่เต็มเนื่องจากได้รับบาดเจ็บผู้เล่นในทีมจะมีเพียง5คะแนนเท่านั้นในรอบคัดออกเบื้องต้นหลังการแข่งขันทีมที่มีคะแนนรองสูงกว่าจะเป็นผู้ชนะ 343 หลังจากฟังคำอธิบายของอาจารย์ซวนใบหน้าของทุกคนก็เผยให้เห็นอารมณ์ที่หลากหลาย แม้ว่าระบบการแข่งขันจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนักเมื่อมีนิกายต่างๆเข้าร่วมแข่งขันเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการจะชนะการแข่งขัน All Continent Advanced Soul Master Academy Fighting Soul ในปีนี้เป็นเรื่องยากยิ่ง ชเรกอะคาเดมี่อาจไม่รู้ว่าสถาบันอื่นคิดอะไรอยู่แต่ชเรกอะคาเดมี่มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวในการเข้าร่วมสถาบันนั่นก็คือการคว้าแชมป์และป้องกันแชมป์อีกครั้ง ลองคิดดูสิถึงแม้ว่าผู้เล่นประจำของเซสชั่นที่แล้วจะไม่มีอยู่เลยแต่ชเรกอะคาเดมี่ก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ดังนั้นคำตอบของปีนี้จึงเข้าใจได้ นอกจากนี้แม้ว่ารายชื่อนักแสดงของชเรกอะคาเดมี่ในปีนี้อาจกล่าวไม่ได้ว่าเป็นรายชื่อนักแสดงที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของชเรกอะคาเดมี่แต่ก็ถือเป็นรายชื่อนักแสดงที่มีพรสวรรค์มากที่สุดอย่างแน่นอนไม่ต้องพูดถึงวิญญาณต่อสู้ธาตุขั้นสูงสุดของลี่ยูแม้แต่วิญญาณต่อสู้แฝดของ Huo Yuhao ก็ยังพบได้ในผู้เล่นจำนวนมากในปีนี้ไม่ต้องพูดถึงแวงเคียผู้ครอบครองวิญญาณต่อสู้ในตำนานอย่างโกลเด้นดราก้อนเกิลและเชอร์ดีผู้ครอบครองวิญญาณต่อสู้อย่างไอแอนสโนเกิล ในส่วนของเป้าหมายในการคว้าแชมป์นั้นนายซวนไม่เคยกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเรียกได้ว่าถ้าปีนี้นายซวนไม่ได้แชมป์ก็ถือว่าเหลือเชื่อมาก ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือสถานที่จัดการแข่งขันในปีนี้คือมิงดูแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทรานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราประชวรหนักผู้คนต่างก็จินตนาการถึงความทะเยอทะยานภายในตัวของมกุฎราชกุมารสู้เทียนหอรานผู้ดูอ่อนโยนและสง่างาม การจะรับประกันความปลอดภัยของสถานศึกษาที่เข้าร่วมแข่งขันถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันสำหรับนายซวน นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ซวนถึงพูดคำเหล่านั้นกับหลี่อยู่เมื่อกี้หากกัปตันไม่สามารถปกป้องเพื่อนร่วมทีมของเขาได้แม้ว่าบุคคลดังกล่าวจะไปได้ไกลในอนาคตอาจารย์ซวนก็จะไม่สบายใจที่จะมอบศาลาโพไซดอนและสถาบันชเรกทั้งหมดให้กับบุคคลนี้ ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบสำหรับหลี่ยูเท่านั้นแต่ยังเป็นการตัดสินใจอันแน่วแน่ต่ออนาคตของหลี่ยูอีกด้วย ในขณะนี้ผู้เฒ่าซวนที่เงียบมานานได้มองดูการเปลี่ยนแปลงของสีหน้าของทุกคนและมีแสงที่แตกต่างฉายแอวผ่านดวงตาของเขา จากนั้นผู้อาวุโสซวนก็ปรบมือปลุกทุกคนที่ยังครุ่นคิดอยู่ให้ตื่นขึ้นและกล่าวว่าโอเคไม่ต้องตกใจฉันเรียกคุณมาที่นี่วันนี้ไม่ใช่แค่เพราะเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ทุกคนต่างกระดิกปากเมื่อได้ยินเช่นนี้สำหรับการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่เช่นการแข่งขันต่อสู้วิญญาณของสถาบัน All Continental High Level Soul Master กลายเป็นว่าอาจารย์ซวนแค่พูดว่าเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ผู้อาวุโสซวนไม่สนใจว่าทุกคนพูดอะไรอยู่ในใจ แต่กล่าวต่อว่าในบรรดาสมาชิกทีมที่เข้าร่วมบางคนเพิ่งกลับมาจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่สถาบันสุริยันจันทรา และบางคนยังเรียนอยู่ที่สถาบันอื่น ดังนั้นท่านจึงไม่รู้มากนักเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเพื่อนร่วมทีมในอนาคตของท่าน ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดระดับต่ำ เช่นข้อผิดพลาดในการประสานงานทีมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณทุกคนจะต้องมาที่นี่ทุกบ่ายเพื่อฝึกซ้อมการรบจริง ก่อนที่อาจารย์ซวนจะพูดจบโจซื่อเฉินและเฉาจิ้นซวนซึ่งเป็นพี่น้องกันก็คร่ำครวญ อย่างไรก็ตามลองคิดดูสิผู้เล่นสำรองของพวกเขากลับเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยอื่น พวกเขาต้องไปเรียนที่วิทยาลัยอื่นในตอนเช้าและมาฝึกอบรมในตอนบ่ายซึ่งแทบจะเทียบเท่ากับการสูญเสียเวลาว่างของพวกเขา ผู้อาวุโสซวนเหลือบมองพวกเขาสองคนและไม่พูดอะไรอีก ฉันจะเป็นผู้ตัดสินและควบคุมดูแล ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าจะทำร้ายใครโดยไม่ได้ตั้งใจ ความแข็งแกร่งของคุณไม่เพียงพอในสายตาของฉัน มันน่าสนใจมากเมื่อคุณพูดแบบนี้ สายตาของอาจารย์ซวนจับจ้องไปที่ศิษย์เกือบทุกคนในลานด้านใน โดยเฉพาะที่หลี่หยูซึ่งจ้องมองอยู่นานถึง5วินาทีเต็ม ความหมายก็คือเขากำลังบอกว่าใช่แล้วเป็นคุณเองอย่าคิดว่าคุณจะหยิ่งผยองได้เพียงเพราะตอนนี้คุณมีพลังมากขนาดนี้ ตอนนี้คุณยังเป็นเพียงคนอ่อนแอในโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณ อย่าโอ้อวดเกินไปทำตัวให้เรียบง่ายจะดีกว่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับจ้องมองอันเปล่าเปลือยของอาจารย์ซวน หลี่หยูก็รู้สึกคันจมูกขึ้นมาและอยากจะเกา แต่เขากลับห้ามตัวเองเอาไว้ เอาละพอแล้วกับเรื่องไร้สาระการฝึกซ้อมการต่อสู้จริงจะเริ่มขึ้นแล้ว เนื่องจากนิกายถังมีจำนวนไม่เพียงพอ ชื่อที่ฉันจะอ่านต่อไปนี้จะตกไปอยู่ในมือของนิกายถังเป็นการชั่วคราว และพวกคุณจะถูกแบ่งเป็นทีม1และทีม2ด้วย เข้าใจไหม ผู้อาวุโสซวนถาม ครับท่าน ด้วยเหตุผลบางประการหลี่หยูจึงรู้สึกขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าประโยคภาษาอังกฤษนี้เหมาะกับโอกาสนี้เป็นพิเศษ และเขาก็ตะโกนออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครหัวเราะเยาะภาษานกของหลี่หยู ซึ่งทำให้หลี่หยูรู้สึกเขินอายเล็กน้อยชั่วขณะ ทำไมทุกคนถึงจริงจังกันจังล่ะ หลี่หยูปอสงสัย ในขณะเดียวกันผู้อาวุโสซวนก็เริ่มเรียกชื่อแล้ว หวังชิวเอ๋อไรเซี่ยฮวนเย่ หอวู่เฟิงและจูลู่พวกเจ้าทั้งสี่คนจะถูกมอบหมายให้ไปประจำที่นิกายถังเป็นการชั่วคราวในฐานะทีม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทันทีที่อาจารย์ซวนพูดจบหวังชิวเอ๋อไรก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยใบหน้าเย็นชา คุณมีปัญหาอะไร ผู้เฒ่าเซวียนมองดูหญิงสาวสวยแสนงดงามตรงหน้าเขา เขาไม่รู้ว่าเป็นภาพลวงตาของหลี่หยูหรือไม่ แต่หลี่หยูรู้สึกว่าน้ำเสียงที่ผู้เฒ่าซวนใช้เมื่อพูดคุยกับหวังชิวเอ๋อไรนั้นดีกว่าตอนที่พูดกับตัวเองมาก ฉันไม่อยากอยู่ทีมเดียวกับเธอ หวังชิวเอ๋อไรพูดโดยไม่คิดและชี้ไปที่หวังตงที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งสองดูเกือบจะเหมือนกันทุกประการ แต่ทุกคนไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงเริ่มสู้กันทันทีที่พบกัน ฉันกลัวว่ามีเพียงหลี่หยูเท่านั้นที่จะเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังเรื่องนี้ ผู้อาวุโสซวนพยักหน้าและกล่าวว่าในกรณีนั้นจะมีปัญหาอะไรกับการที่เซโวเอ๋อไรและหวังชิวเอ๋อไรสลับที่กันหรือไม่ เซโวตี้ยังคงมีท่าทางเย่อหยิ่งอยู่บนใบหน้าของเธอ เมื่อเผชิญกับการโอนย้ายดังกล่าว เธอเพียงเดินไปหานิกายถังอย่างเงียบๆเพื่อแสดงความคิดเห็นของเธอ โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันเพิ่งบอกกัปตันทีมของคุณไปแล้วว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำคือการแข่งขันแบบตัวต่อตัว ใครจะต่อกรอบก่อนนั้นกัปตันของคุณจะเป็นผู้ตัดสินเกมจะเริ่มในอีก10นาที ผู้เฒ่าซวนได้ออกจากสถานที่ไปแล้วก่อนที่คำสุดท้ายจะหมดลง เมื่อมองไปที่คนทั้ง9ที่ยืนอยู่ตรงข้ามเขา หลี่หยูก็ไม่ได้ที่จะสาปแช่งซวนเหล่าชายชราเจ้าเล่ห์ในใจผู้เล่นที่เขาส่งไปที่นิกายถังคือผู้ที่พวกเขาต้องการ ประการแรกเลยก็คือเบเบเป็นผู้โจมตีอันดับต้นๆจิตวิญญาณการต่อสู้ของแท้งยาได้รับการปรับให้เป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ของจักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน และความสามารถในการควบคุมในปัจจุบันนั้นถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อจับคู่กับเซโวที่สัตว์ประหลาดชราที่อาศัยอยู่มานานกว่า700,000 ปีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์นี้ช่างน่าทึ่งมาก คนต่อไปคือเสี่ยวเสี่ยวถึงแม้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอจะเป็นการผสมผสานระหว่างการป้องกันและการควบคุม แต่เธอก็ไม่เก่งในด้านใดๆเลยขณะนี้มีดวงจันทร์ปีศาจเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัว และเหอไฉโถวอกำลังซ่อนอยู่ข้างหลังพวกเขา ใครจะรู้ว่าเขาจะใช้ปืนใหญ่พลังงานเข้มข้นกับคุณเมื่อไหร่ และซูเอลยูสามารถทำงานร่วมกับแนวรุกของเบอีเบได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ 344 เอาละกัปตันในเกมแรกเราต้องเล่นตามโมเมนตัมของทีมเรา แม้ว่าฉันจะเป็นสมาชิกของทีมสำรอง แต่ฉันก็อยากมีส่วนสนับสนุนทีมของเราด้วย แต่เราจะทำอย่างไรได้ เราเป็นเพียงสาวกจากสนามนอกเท่านั้น เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้จริงๆ เกาจินเอ็กอวนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ประจบประแจงบนใบหน้าของเขา ใช่ใช่ใช่กัปตันพวกเราก็อยากจะมีส่วนสนับสนุนทีมเช่นกัน แต่โชคไม่ดีที่พวกเราสองคนยังอ่อนแอเกินไป และเกมแรกก็สำคัญสำหรับพวกเราดังนั้น โจวซื่อเฉินสมควรที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของเฉาจิ้นซวน ทั้งสองคนดูเหมือนจะรู้บทและกลัวว่าพวกเขาจะเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวและกลายเป็นตัวถ่วงอีกครั้ง โอเคโอเค ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเป็นคนแรก หลี่หยูยิ้มและโบกมือ ในนวนิยายต้นฉบับหวังชิวเอ๋อไรปล่อยให้เฉาจินซวนและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเป็นผู้นำ สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหวังชิวเอ๋อไรไม่รู้ความแข็งแกร่งของพวกเขา ดังนั้นเธอจึงใช้โอกาสนี้สังเกตความแข็งแกร่งของทีมที่เธอเป็นผู้นำ ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าถึงแม้ว่าชเรกอะคาเดมี่ในปีนั้นจะแข็งแกร่งมากแต่ผู้คนของแทงเซ็กกลับแข็งแกร่งกว่าถ้าไม่มีหวังชิวเอ๋อไรผู้เบี่ยงเบนทางเพศคนนี้คงยากที่จะบอกได้ว่าชเรกอะคาเดมี่จะสามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้หรือไม่ ลียูหันศีรษะและมองไปที่เพื่อนร่วมทีมของเขา โดยมองพวกเขาทีละคน เออ พวกเขาแข็งแกร่งกันมากเลยนะ หลี่ยูพยักหน้าด้วยความเย่อหยิ่งเล็กน้อย เจ้าคิดอย่างไรชิวเอ๋อไรเหมือนกับที่พี่น้องทั้งสองพูด เกมแรกนั้นสำคัญมากเจ้าต้องการให้ข้าเก็บเจ้าไว้ที่นี่สักพักหรือไม่ หลี่ยูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่กึ่งต่อรองและกึ่งร้องขอ เหตุผลนั้นง่ายมาก นี่คือผลที่ตามมาจากการเป็นหนี้ความรัก หวังชิวเอ๋อไรที่สวมชุดนักเรียนสีแดงสดของลานด้านใน ยืนโดยเอามือไว้ข้างหลังสายลมพัดพาผมของเธอปลิวไสวเป็นระยะระยะราวกับมือหยกที่มองไม่เห็นคู่หนึ่งกำลังลูบไล้หัวใจของหลี่หยู หวังชิวเอ๋อไรดูเหมือนจะสวยอีกแล้ว จู่ๆหลี่หยูก็คิดในใจ ชิวเอ๋อหลี่หยูเห็นว่าหวังชิวเอ๋อไรยังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างเย่อหยิ่งและเย็นชา และคิดว่าหวังชิวเอ๋อไรไม่ได้ยินเขา จึงเรียกเขาอีกครั้ง แต่คำตอบต่อไปของหวังชิวเอ๋อไรคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนตะลึง หวังชิวเอ๋อไรเพียงแต่ริมฝีปากบนและล่างของเธอเบาๆ และคำทั้งสองก็ดังก้องอยู่ในหูของทุกคนอย่างชัดเจน โปรด หลังจากความเงียบงันสายตาของทุกคนก็เปลี่ยนไปมาระหว่างหวังชิวเอ๋อไรและหลี่หยู เฮ้เฮ้เฮ้เกิดอะไรขึ้น เนื่องจากเป็นพี่น้องสองคนที่ชอบนินทาคนอื่นอยู่เสมอ ไฟแห่งการนินทาของโจวซื่อเฉินและเฉาจิ้นซวนจึงเริ่มลุกโชนขึ้นอีกครั้ง คุณไม่มีตาหรือไงคุณมองไม่เห็นเหรอฉันจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง โจวซื่อเฉินมองเฉาจินซวนอย่างเย็นชา อีอีฉันมีตาแน่นอน แต่จากมุมมองของฉันกัปตันของเราดูเหมือนจะเป็นสามีที่ถูกข่มขืน อีอีเกาจินเอ็กวนหัวเราะ เขาเป็นมากกว่าสามีที่ถูกข่มขืน ในความคิดของฉันหวังชิวเอ๋อไรก็เหมือนราชินี เมื่อพูดถึงเรื่องนี้โจวซื่อเฉินก็เริ่มสนใจด้วยและพี่น้องทั้งสองก็หัวเราะเยาะเย้ย ด้านหลังพวกเขามีกรงเล็บเสือคู่หนึ่งที่ถูกกัดไว้อย่างลับๆและเด็กทั้งสองที่มีสีผิวต่างกันก็เหมือนมีดที่แทงทะลุหลังของหลี่หยู อย่างไรก็ตามหลี่ยู่ในฐานะผู้เกี่ยวข้องไม่สามารถใส่ใจมากนักในขณะนี้เขากำลังคิดอย่างบ้าคลั่งในใจว่าเขาไปขัดใจหวังชิวเอ๋อไรอย่างไร หวังชิวเอ๋อไรพูดแบบนั้นได้ยังไงทำให้เขาต้องตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หวังชิวเอ๋อไรฉันบอกคุณก่อนเลยว่ากัปตันที่อาจารย์ซวนแต่งตั้งก็คือฉัน ไม่ใช่คุณ จู่ๆเสียงของหลี่หยูก็ดังขึ้นแต่ทุกคนกลับได้ยินถึงความไม่มั่นใจในเสียงลึกๆของหลี่หยู ฮึมเมื่อเผชิญกับความแข็งแกร่งอย่างกระทันหันของหลี่หยู หวังชิวเอ๋อไรก็แค่ยิ้มเยาะและยังคงเพิกเฉยต่อหลี่หยูต่อไป หวังชิวเออเสียงของหลี่หยูดังขึ้นทำให้สมาชิกนิกายถังที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหันมามอง ฉันได้โปรด การพลิกตัวกระทันหันของหลี่หยูทำให้หนังศีรษะของทุกคนชาไปหมด กัปตันหลี่เราไม่ได้ตกลงกันว่าจะสู้จนถึงที่สุดเหรอ เราไม่ได้ตกลงกันที่จะแสดงความเป็นลูกผู้ชายของเราเหรอ ทำไมถึงเกิดการพลิกผันครั้งใหญ่ในพริบตาเดียว มีเพียงดวงตาของโจวซื่อเฉินเท่านั้นที่เผยให้เห็นท่าทีว่าฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง โอ้ภาพลักษณ์ไอดอลของฉันในจิตใจของฉันพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เฉาจิ้นซวนวางแขนข้างหนึ่งไว้บนไหล่ของโจวซื่อเฉินเพื่อนดีของเขา และเอามือข้างหนึ่งปิดหน้าเขาดูเหมือนว่าศรัทธาของเขาจะพังทลายลง คุณรู้ไหมนี่คือวิธีที่ไอดอลควบคุมผู้หญิงโจวซื่อเฉินโต้ตอบ ไม่สารเลวคุณพูดอะไรนะ เมื่อได้ยินความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของพี่ชายที่แสนดีของเขา โจวซื่อเฉิน เฉาจิ้นซวนก็เปลี่ยนสีหน้าทันที ความเร็วขององค์การเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของเขาแทบจะเทียบได้กับบุคคลจริง คุณยังเด็กเกินไป เมื่อเห็นพี่ชายที่ดีมาขอคำแนะนำจากเขา โจวซื่อเฉินก็แสดงสีหน้าของผู้เชี่ยวชาญทางอารมณ์ทันที ผู้หญิงในโลกนี้ล้วนแตกต่างกัน ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นที่ต่างกัน บุคลิกภายในของพวกเธอยังต่างกันอีกด้วย แน่นอนว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้วิธีการต่างๆอย่างยืดหยุ่นในการจัดการกับผู้หญิงที่มีบุคลิกที่แตกต่างกัน โจวซื่อเฉินพูดราวกับว่าเขาเคยเห็นผู้หญิงมานับไม่ถ้วน โอ้โอ้โอ้ดูเหมือนฉันจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว มาต่อกันเถอะ เกาจินเอ็กวนเร่งเร้า และหวังชิวเอ๋อไรผู้นี้ดูราวกับเป็นสาวงามชั้นยอดที่มีบุคลิกราวกับราชินี ผู้หญิงอย่างเธอชอบที่จะรู้สึกว่ามีผู้ชายมาเชื่อฟังคำสั่งของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีคนอยู่รอบๆมาก สิ่งนี้จะยิ่งกระตุ้นทัศนคติอันสูงส่งของเธอในฐานะราชินี โจวซื่อเฉินกล่าวต่อ จริงเหรอ คุณเจอหวังชิวเอ๋อไรกี่ครั้งแล้ว เฉาจิ้นซวนถามกลับด้วยน้ำเสียงสงสัย แน่นอนว่ามันเป็นความจริงอย่ามองฉันด้วยสายตาของคนโสดมาเกิน30 ปีเข้าใจไหมคุณไม่เห็นเหรอว่ากัปตันของเราดูพึงพอใจแค่ไหนเมื่อเขาจากไปหลังจากขอร้องหวังชิวเอ๋อไรโจวซื่อเฉินกล่าวอย่างมั่นใจ จ้าเฉาจินซวนเม้มริมฝีปากด้วยความดูถูก เนื่องจากเขาเป็นพี่ชายที่ดีของโจวซื่อเฉินเขาจึงรู้จักนิสัยของพี่ชายเป็นอย่างดี เขาควรแค่ฟังสิ่งที่เขาพูดถ้าเขาเชื่อเช่นนี้เขาคงจะซวยแน่ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้เลยว่าคำพูดของพี่น้องทั้งสองคนนี้มีคนได้ยินจากคนที่อยู่ข้างหลังพวกเขาด้วย เด็กชายสองคนที่มีสีผิวต่างกัน ซึ่งเดิมทีเต็มไปด้วยความโกรธตอนนี้กลับมีความเย่อหยิ่งในแบบที่แตกต่างกันออกไป ในฐานะหนึ่งในตัวเอกของข่าวซุบซิบหวังชิวเอ๋อไรได้ขึ้นมาอยู่กลางเวทีแล้ว เธอเห็นใบหน้าที่แทบจะเหมือนกับใบหน้าของเธอทุกประการกำลังเดินมาหาเธอ ยกเว้นใบหน้าอันงดงามของอีกคนที่มีลักษณะเหมือนเด็กเล็กน้อย นั่นไม่ใช่หวังตงเอ๋อที่เพิ่งกลับคืนสู่ร่างหญิงของเธอเหรอ โดยสุ่มดวงตาของเขามีประกายเย็นลงอีกครั้ง และมีแสงวาบสีทองอยู่ในมือของเขา และหอกมังกรสีทองอันงดงามก็ถูกเพิ่มเข้าไปในมือของเขาทันที ทุกคนต่างรู้สึกสั่นสะท้านในใจว่าจริงหรือ ยิ่งสวยก็ยิ่งโหดเหี้ยม